สวีเดนพร้อมส่ง Grippen เสริมทัพไทยยกระดับหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์กลายเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจอย่างมากในแวดวงการเมืองระหว่างประเทศและการทหารในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและสวีเดนที่มีรากฐานมายาวนานไม่เพียงสะท้อนผ่านด้านเศรษฐกิจและวัฒนธรรม แต่ยังได้ขยายเข้าสู่ความร่วมมือด้านความมั่นคงและยุทโธปกรณ์ที่มีความสำคัญต่อภูมิภาคที่เต็มไปด้วยการแข่งขันทางยุทธศาสตร์และความไม่แน่นอนของสถานการณ์โลก เมื่อพูดถึงการส่งมอบเครื่องบินรบ Grippen จากสวีเดนให้แก่ไทยนี่ไม่ใช่เพียงการซื้อขายอาวุธธรรมดา แต่เป็นการเปิดบทใหม่ในการยกระดับหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่ทั้งสองประเทศต่างมีเป้าหมายร่วมกัน เครื่องบินขับไล่ Grippen ของสวีเดนเป็นหนึ่งในอากาศยานรบที่มีชื่อเสียงในระดับโลก ด้วยความสามารถรอบด้านทั้งการโจมตีการป้องกันและการลาดตระเวนเครื่องบินรุ่นนี้มีคุณสมบัติเด่นที่ผสมผสานความทันสมัยเข้ากับความคุ้มค่าด้านราคาทำให้หลายประเทศทั่วโลกให้ความสนใจและนำมาเสริมสร้างกำลังทางอากาศของตนเองสำหรับประเทศไทยการได้ครอบครองเครื่องบิน Grippen ถือว่าเป็นการต่อยอดจากยุทธศาสตร์ที่มีการเสริมสร้างกองทัพอากาศมาอย่างต่อเนื่อง การได้ Grippen ไม่ใช่เพียงแค่การเพิ่มจำนวนเครื่องบินรบ แต่ยังหมายถึงการยกระดับมาตรฐานของกองทัพไทยให้ทัดเทียมกับนานาประเทศ ในแง่มุมของสวีเดนเองการตัดสินใจส่ง Grippen ให้กับประเทศไทยนั้นสะท้อนถึงความไว้วางใจและความมั่นใจในบทบาทของไทยในฐานะหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สวีเดนไม่ได้เพียงขายอาวุธเพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ แต่ยังมองเห็นศักยภาพของไทยในการเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่เชื่อมโยงระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกและมหาสมุทรอินเดีย การที่สวีเดนเลือกไทยก็เพราะประเทศไทยมีทั้งความมั่นคงทางการเมืองและเศรษฐกิจในระดับหนึ่ง อีกทั้งยังมีบทบาทในการรักษาสมดุลของภูมิภาคท่ามกลางการแข่งขันอิทธิพลของมหาอำนาจ การส่ง Grippen เข้ามาสู่กองทัพไทยยังช่วยเปิดประตูไปสู่ความร่วมมือด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยี การฝึกอบรมบุคลากร และการซ่อมบำรุงที่สามารถดำเนินการได้ภายในประเทศ สิ่งเหล่านี้จะทำให้ไทยไม่ต้องพึ่งพาประเทศผู้ผลิตในทุกๆด้าน แต่สามารถสร้างศักยภาพของตนเองให้แข็งแกร่งขึ้นตามแนวคิดการพึ่งพาตนเองทางยุทโธปกรณ์ นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนไทยว่า กองทัพของประเทศพร้อมปกป้องอธิปไตยและรักษาผลประโยชน์ทางทะเล อากาศและบกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความร่วมมือในครั้งนี้ยังมีนัยสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ต่อภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างชัดเจน ท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ และการแข่งขันทางทหารของประเทศต่างๆ การที่ไทยได้รับ Grippen จากสวีเดนจึงเสมือนเป็นการประกาศศักยภาพว่าประเทศไทยไม่ยอมเป็นเพียงผู้สังเกตการณ์แต่พร้อมที่จะปกป้องผลประโยชน์ของชาติ และร่วมมือกับพันธมิตรเพื่อรักษาสันติภาพในภูมิภาค นอกจากนี้ยังเป็นการส่งสัญญาณไปยังนานาประเทศว่าไทยมีความพร้อมที่จะก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางด้านความมั่นคง ในแง่เศรษฐกิจการจัดซื้อและการสร้างความร่วมมือในโครงการ Grippen ยังส่งผลดีต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมภายในประเทศ เนื่องจากสวีเดนมีแนวทางที่เปิดกว้างในการถ่ายทอดเทคโนโลยีและความรู้ การที่ไทยได้เข้าถึงองค์ความรู้เหล่านี้จะช่วยกระตุ้นการวิจัยและพัฒนาทางด้านอุตสาหกรรมการบินและอวกาศ รวมถึงอุตสาหกรรมต่อเนื่องอื่นๆ เช่นอิเล็กทรอนิกส์ซอฟต์แวร์และการสื่อสารสิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่จะช่วยยกระดับความสามารถของกองทัพ แต่ยังเป็นการต่อยอดไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจในภาพรวม ด้านการทูตการได้รับ Grippen จากสวีเดนถือเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างสองประเทศ และยังทำให้ไทยมีบทบาทเด่นชัดมากขึ้นในเวทีระหว่างประเทศ ไทยสามารถใช้ความสัมพันธ์นี้เป็นสะพานเชื่อมระหว่างยุโรปและเอเชีย ตอกย้ำภาพลักษณ์ของไทยในฐานะประเทศที่พร้อมเปิดกว้างและร่วมมือกับทุกฝ่ายอย่างสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นมหาอำนาจตะวันตกหรือประเทศในภูมิภาคเดียวกัน สำหรับกองทัพไทย Grippen ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธใหม่แต่ยังเป็นเครื่องมือในการฝึกฝน การพัฒนากำลังพลและการเพิ่มศักยภาพในการปฏิบัติการในระดับสากล กองทัพไทยสามารถเข้าร่วมการฝึกผสมกับประเทศพันธมิตรได้อย่างเต็มรูปแบบ ด้วยมาตรฐานเทคโนโลยีที่ทันสมัย นอกจากนี้ Grippen ยังออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่าย และมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่ไม่สูงเกินไป จึงทำให้เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจและทรัพยากรของไทย อีกหนึ่งมิติที่ไม่ควรมองข้ามคือความเชื่อมโยงระหว่าง Grippen กับระบบป้องกันภัยทางอากาศและโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ เมื่อไทยได้รับ Grippen ก็ย่อมต้องมีการลงทุนในระบบเรดาร์ การสื่อสารและการควบคุมการปฏิบัติการที่สอดคล้องกัน สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้กองทัพไทยพัฒนาระบบป้องกันประเทศให้ครอบคลุมและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่การมีเครื่องบินรบที่ทันสมัย แต่ยังหมายถึงการสร้างโครงข่ายป้องกันที่แข็งแรง ในระยะยาวการร่วมมือครั้งนี้สามารถขยายผลไปสู่การพัฒนาโครงการวิจัยและผลิตยุทโธปกรณ์ร่วมกันในอนาคต ไทยอาจได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในสายการผลิตหรือการซ่อมบำรุงระดับภูมิภาค ทำให้ประเทศไทยสามารถก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์กลางด้านการซ่อมและดูแลเครื่องบิน Grippen ให้กับประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาคซึ่งไม่เพียงสร้างรายได้ แต่ยังเป็นการสร้างชื่อเสียงและบทบาทใหม่ให้กับไทย ในด้านการเมืองภายในประเทศไทยเองก็สามารถใช้การได้รับ Grippen เป็นจุดแข็งในการเสริมสร้างความเชื่อมั่นของประชาชนต่อรัฐบาล เพราะประชาชนย่อมคาดหวังให้รัฐมีความจริงจังในการดูแลความมั่นคงของชาติ การลงทุนใน Grippen ไม่เพียงแต่ตอบสนองต่อความต้องการด้านยุทโธปกรณ์ แต่ยังเป็นการสร้างความภาคภูมิใจในความสามารถของกองทัพไทยที่จะก้าวไปสู่มาตรฐานสากล ท้ายที่สุดแล้วการที่สวีเดนพร้อมส่ง Grippen เสริมทัพไทยถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่สะท้อนทั้งการเมือง เศรษฐกิจการทหารและการทูตในระดับนานาชาตินี่ไม่ใช่เพียงการซื้อขายเครื่องบินรบ แต่เป็นการปูทางไปสู่หุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่ยั่งยืน ไทยจะได้ไม่เพียงเครื่องมือในการปกป้องประเทศ แต่ยังได้โอกาสในการก้าวสู่อนาคตที่มั่นคงและ